Yesterday I'm so sorry สวัสดีค่ะ
พี่นิกเข้าไปใกล้ไปไหม
ก็ไม่ได้ระยะหรือยังไง
ไม่ว่าหลบหลบ
ป่าพี่บอลบอกเน็ตหลบ พี่ขวัญบ๊ายบาย
ใช่เหรอ จำผิดหรือเปล่า
เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้
เหรอ
เมื่อวานนี้
เต้นเต้น
ให้เงินเนสเท่าไหร่
คืนสามพันมาแล้วนะ
Happy birthday to you
ขอบคุณจ้า
Happy birthday พี่บอลนะคะก็มีความสุขมากนะคะสุขภาพแข็งแรง
พี่บอลเลยจะทำบุญในการให้เงินเนส
ความปรารถนาทุกประการนะคะ ถ้าเงินมันเยอะจนตัด
ทำบุญไหมอะพี่บอล
ไหนช่างภาพคู่หน่อยช่างภาพคู่ เย้
ทำภาพคู่ไหม
คู่หน่อยช่างภาพคู่หน่อย
หมดหมดยังสามพันอ่ะผมเป๋าตังค์อยู่รถ
โอ้ย
ยังไม่หมดอยู่กับแม่ เอาช่างภาพคู่หน่อย
แม่ไม่รู้ไม่ใช่เหรอแม่รู้เหรอ
อันนี้แข็งเหรอ
อ่ะพี่นิก
พี่ต้องติดแอร์เพิ่มทุกวัน
เจ็บคอเลยสัมภาษณ์สองคนน่ะ
ไม่ต้อง acting เยอะก็ได้ไง
ใส่ซะเต็มเลยอะ
คุยกันสนุกไงเหมือนกับเพื่อนมาบ้าน
เมามอยดิ
ยืนกันห่างเลยไม่เข้าใจ ถ่ายได้เหรอ
มันไม่ได้อะ
ไม่เห็นมือถือยังยืนห่าง
เก่งไหม เก่งมาก พี่สาไม่ได้กินแบรนด์นะ
จำตัวเองได้ปะ
ไม่ได้นี่ใครอ่ะ เอง
เขาถามพี่พีคไหม จำคนอื่นได้จำตัวเองไม่ได้
ใช่
วันนี้อาจารย์สั่งงานบ้านมาแบบ
ทำยังอ่ะ
ตอนนี้มีสิบงานถ่ายภาพเรียนถ่ายภาพ ถ่ายสิบภาพ
เราได้ถ่ายยัง ยัง
ภาพอะไรบ้าง
มีในแบบยัง
ยัง
ไม่ไงพี่บอล ควงพี่บอลถ่ายภาพ
อาจารย์ให้ทำ portrait เปล่า
Silhouette เป็นรูปร่าง
คืออะไรวะ
ได้เลยว่ะ
เรียนไม่ถึง
ภาพย้อนแสงอ่ะ
มันจะมีแสงเข้าไหมล่ะ
โอ้ยจะได้เห็นรูปร่างอ่ะ
เอาอย่างนี้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อันนี้คือท่าอะไรอ่ะ
ขา
ไม่อย่างนี้ถ่ายย้อนแสงอันนี้ต้องแบบหญิงใส่เสื้อเชิ้ตอย่างใหญ่ๆยืนให้แสงลอดมา
เออเดี๋ยวได้ถ่ายเอง
ฮะ
แล้วใครคนถ่ายอ่ะ ถ่ายใครอะถ่าย
ถ่ายใครอ่ะ
นี่นี่แหละ จะเห็นความพยายามตั้งกล้องเองก็ได้
พี่หนิงมันมีขาตั้งกล้องเยอะมาก
มีอุ้ย แถวเนี้ยรอให้การสนับสนุนเลย ทูมิวสิกอะ ให้เลนละหมื่นห้า
ให้ยืมนะ
ให้ยืม เขาบอกว่าเน้นซื้อต่อพี่เลยเลยวะ
เอาใส่ฟูจิอะครับ
สามห้าสามห้า
กล้องนี้ดีเวอร์
อืม
โฟกัสมือ
รูปอะไรรูปมือ
โฟกัสมือ อันนี้ยืนนิ่งๆให้ถ่ายใช่ไหม
ไม่เป็นไรเขาขยับได้
ใช่ เนกำลังคิดอยู่ถ้าเนจะกล่าวตอนนี้เขาจะด่าเนไหม ถ้าเนจะกล่าวตอนนี้เขาจะด่าหรือเปล่าเขาตั้งฐานไว้แล้วอ่ะ ไม่ขอเวลาแป๊บนึงได้ไหม เฮ้ยมันจะดีเหรอ ขอแทรกกลางระหว่างเขา
ได้ได้
น้ำออกไป
เนี่ยแต่งเข้ากันปะล่ะ พาสเทลพาสเทลมาก อ่ะทุกคนคะแป๊บนึงเนทบอกว่าเนทเนทเอ็มนางสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเท่าไหร่ล่ะ
ร้อยสิบห้าแกสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสาม
เป็นไปได้ปะ เอ็มบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เนทแกต้องร้อยห้าเก้า
ไม่ โอ้ยเป็นคนหรือเปล่า
เนทพูดดิ
นี่แฟนคลับเอง นี่แฟนคลับเอง
ไม่ เส้นหนึ่งอ่ะมันเยอะนะเว้ย
แค่นี้เอง
แค่นี้เองนะ
ข้อหนึ่งอะ
แต่เราว่าไม่น่าจะ
เออ
น่าจะแบบ สอง
โอ้เซนหนึ่งก็ให้เถอะ
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
จริงๆไปวันไหนไปวันที่ไหน
เออว่าตรงนี้แหละอ่ะ
ป่าเนสป่าเนส
ถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ
ตอนนี้ฟัง
อ่า
อะไรอ่ะ
ครับปาดผมปาดผม
ตบนมตบนม
ไม่มีไม่มี
ห่วงเหรอ มันยังดูอยู่เลย
ทำไมเป็นคนทำอย่างนี้
ใจเย็นก่อน เดี๋ยวใจเย็นถ่ายเนาะ เกรงใจกล้องซ้ายขวาแยกตาไปคนละข้าง
ใช่แยกนะก็แกฝั่งนี้ฝั่งนี้นะนี่
อ่ะงี้เพื่อเป็นการไม่น้อยใจเรียงจากซ้ายไปขวา
ถามก่อนว่าเขาอยากถ่ายไหม
เขาอยากถ่ายเขาตั้งไปแล้ว
เนสตะคิวจะขึ้นขาแล้ว
โอเค แต่เพิ่งไม่ได้กางเกงตึงมาก
ส่งเก้าอี้ไป
ยกเลยล่ะเออกางเกงมันตึง
นี่ก็ยก
เก้าอี้ไป
โอเค
รอบสิบสามพี่มาสิ
ไม่ต้อง
เดี๋ยวเห็นสะดือ
อ่ะหนึ่งสองสามได้เลยนะคะ
โอ้โห โอ้โห
กดสนุกเลย
เหมือนเหมือนมีข่าว
เหมือนเมื่อเช้า
โอเคโคเซ ทุกคนต้องกลับบ้านพร้อมกันเพราะว่าถ้าไม่กลับเนี่ยจะกลับไม่ได้
ไม่ได้ไม่เป็นไร ย้ายฐานแล้วถอยออกแล้วก็ตั้งฐานใหม่
จ้าเนี่ยจ้า
วันที่สี่เชิญชวนเขายัง
อ่ะหนึ่งสองสามเชิญชวน
วันที่สี่งานเทียนหมีมีอย่าชวน
เทียนหมีมี
เทียนอะไรนะ
ร้องเพลง The Moon Represent
มีตัวอาไหมมีตัวอา
มีตัวอาป่ะ
พันพัน พี่เอ็มขำแรง
เชิญชวนเขาวันนั้นทุกคนมากันทั้งค่ายอย่างที่ทุกคนไปนะคะ
แต่ว่า
ไปดูพวกเราเดินพรมในค่าย เราเดินพรมแดงกัน
ใช่แล้วเราจ้างช่างแต่งหน้าด้วยฉะนั้นต้องสวยมากนะทุกคนไปกันทุกคนนะคะห้ามพลาดเลยใช่ไหม
วันนั้นเอมบอกว่าเอ้ยพี่เอมขอโทษ วันนั้นพี่เอมบอกว่าพี่เอมจะถ่ายรูปวันสามสิบรูปพี่เอมจ้างช่างพี่เอมจะถ่ายตั้งแต่คิ้วซ้าย
ใจเย็น ใจเย็น
เนสเนสจ้างไหมเนสจ้างเนสถ่ายแค่ประมาณสองสามรูปแต่พี่เอมบอกว่านานๆทีพี่เอมจะจ้างช่างพี่เอมมันจะถ่ายคิ้วซ้ายคิ้วขวาอย่างละรูปให้ครบสามสิบรูปพูดแล้วนะ ทุกคนรอดูนะคะ ถ้าไม่ถ่ายนะ
ของเนสคลิปไอติมว่าไงอะ
ทำไมต้อง
ให้สาวสีดิ
อยู่ต่อหน้าเขา
เดี๋ยวก่อน
เขาโวเราไหนเขาว่ากัน
นี่ที่เคารพพี่เอม ให้
ให้
สวัสดีค่ะบ๊ายบายนะบ๊ายบายสวัสดี สวัสดีทุกคนนะคะขอบคุณนะคะโอ้ย
เอา
ย้ายของ
แม่สวัสดีค่ะ ขอเวลาแป๊บนึงแล้วตั้งฐานกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะ
ขอโทษ แม่ขับรถได้ใช่ป่ะไม่เอียงซ้ายแล้วนะ
เฮ้ยไม่ได้วันนี้แม่มา
แม่สวัสดีค่ะ แม่แม่สวัสดี
บ๊ายบายเกมบ๊ายบายน้องนาบ๊ายบาย
แม่สวัสดีค่ะ แม่สวัสดีค่ะ
ทุกคนวันที่สิบสี่เจอกันที่งานเลยนะคะ
เอา อยู่ฝั่งนี้
เฮ้ย
คนเมา
แม่แม่แฟนคลับอยู่ฝั่งนี้ เฮ้ยเฮ้ยอยู่ฝั่งนี้
อยากเห็นพี่บอลคนเดียว
เห็นพี่บอลที่งานเทียนสีนี่
จ้า
เซ็นทรัลใช่ไหม
พารากอนฮอลล์
ไปหลง